ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาเจอกับแป้งในเกม Dungeon Nightmare ภาค2นะคะ วันที่2ของเราเอง โอเค วันนี้เราจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวขอตั้งไมค์แป๊บโอเค ไป วันที่2แล้วนะจ๊ะ เก็บกัน มีบางอย่าง อยู่หลังประตูอะไร เฮ้จุดเทียนเวียนวนพวกเราทุกคนวนเวียน เราต้องไปสำรวจแบบ ข้างล่างก่อนดีกว่า ข้างล่างแม่งห้องโถงเยอะ ทัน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 เด้อโอ้ยไม่เคยทำใจกับ EI น้ำได้เลยนะคะ โอ้โหโหยฮัลโหลโอ้ยเชี่ยทำไมอะมันมีชีวิต โอ้โห อย่าไปเล่นกับมันเชียว โอ้โห วันที่2นี้ฝันร้ายสุดๆ ฟุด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 โอเค ได้เทียนละ อือหือ Mary, you find this with me in the secret page. โอเค ฉันจะไปรอเธออยู่ที่ห้องลับนะ ห้องลับไหนล่ะ ห้องนี้หรือเปล่า ขอถอยก่อน ทอง มีทอง มีทอง ตอนนี้เราเดินไปมั่วๆก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> กลัวกลัวกลัว ซ้าย ขวา ซ้าย เออ ซ้ายดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดี แต่ซ้ายแม่งเจอตลอดเลยนะ สุ่มสุ่มสุ่มมาจาเล่สุ่มมาจาเล่สุ่ม โอ้โหย โครงกระดูกแม่งมีชีวิตโหเทียนเทียนรัวๆเทียนรัวๆอุ้ย โห โหโห ฮีโร่มแต่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่ตกใจ จริงๆเราควรจะเลิกเล่นตั้งแต่วันที่1แล้วแต่เราก็ยังเล่นต่อ อยากรู้ว่าเทียนมันมีวันหมด มึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วโอ้โหย อ่ะไอ้อีนี้ก็ล้มตาม ล้มมาสิ กลัวจังเลยอ่ะ จุดเทียนก่อน ตอนนี้นะคะเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเพราะว่าเราเดินมั่วเดี๋ยวเราตรงไปแล้วเลี้ยวขวาดีกว่า มีห้องโถง ห้องโถงใหญ่ โครงกระดูกนี่ก็หล่อนเหลือเกิน อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าให้มันมายุ่งกับเรา โอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยมันมีชีวิตว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆหันหลังเดินหันหลังเดิน โอเคเดี๋ยวเราจะตรงไป ตรงไปแล้วก็ ไปตรงแง่งนั้นอะ โอเค ตรงลงล่างสิเฮ้ย ผิดทาง โอ้โหเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ โคนันนักสืบจิ๋วคอยติดตามเราตอนนี้เราเหนื่อยนะคะ จะเปิดไฟ เพื่อความสว่างในตาคุณ โอ้โหอีตัวนี้ โอ้โห โอเคโอเค ไม่กลัวหรอก เธอกำลังมา เฮ้ย เฮ้ยเธอมาแล้วอะใครอะ ตัวเราแบบ เฮ้ย มึงนี่จะตามกูทำไม โอเค เดี๋ยวเพิ่งไปห้องนั้นเลย เฮ้ย มันตามเรามา นั่นนะ ถอยหลังเดินก่อน จนกว่าเราจะปลอดภัย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละ ไม่ไปแล้วทางนั้น ไปอีกทางหนึ่ง หาทางใหม่ ฝันร้าย ที่น่ากลัว เราต้องตามหาอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องตามหาอะไร ขออนุญาตเปิดแผนที่บ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้ามันไปผิดทางมันจะแบบ พลาดอะ คุณอาจจะพลาดสิ่งสำคัญไป ที่นี่คือที่ไหน ที่ไหน มีศพด้วย มีไอ้นี่อีกแล้ว น่าเกลียดมากอะ รีบไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเดินตรงไปแล้วเราก็เลี้ยวขวา เอ้ย เลี้ยวซ้าย โอเค ห้องนี้คืออันใดลือ ในหีบก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้ยเทียนเราใกล้หมดแล้วเนี่ย ใช้เปลืองมากอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าฉันจะต้องเจอเทียนนะ โอ้ยฉันจะต้องเจอเทียนอย่างแน่นอน หุยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย อุ้ย อือหือ พี่ทำน้องตกใจน้องก็เลยเทียนดับปะเนี่ย โอเค นำร่องไป เดี๋ยวถ้าเราเจอบันไดเมื่อไหร่นี้เราต้องจำมัน โอ้ยได้ยินเสียงหัวใจเต้นอะ เฮ้ย เจอหนังสือทางออกแล้วอะ แต่ยังไม่เจอบันไดเลย โอ้โห ตอนนี้ตามหาบันได โอรี่ โอรี่เดย์ โอรี่ไทม์ โอริไทม์โอริไทม์โอ้ย โอ้โหเจอใครสักคน เจอใครสักคน เจอใครสักคน เจออะไรสักอย่าง โอ้โหรีบวิ่ง รีบวิ่ง วิ่ง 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 เปิดประตู โอ้โหอย่า อย่า อย่า อย่าทำอะไรแบบนั้น โอ้วิ่งทางตรง วิ่งทางตรง อ้อมอ้อมอ้อมเฮ้ย บันได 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 โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ชีละ ชีละ โอ้ แล้วเราก็ผ่านวันที่2แล้วนะคะ ตึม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  เล่นอีกวันดีกว่า โอเค วันที่2จบแล้ว มาวันที่3อย่ารีรอ เร็ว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  วันที่3กำลังมาถึง เต้นแต่เต้นเต้นแตน วันที่3นะคะ มาพร้อมความมืดและ โอ้โห รู้สึกฉากจะแบบเปลี่ยนไปนะคะ You are never alone โอ้ย กูก็ไม่ alone นะ อือหือ กลัวมันตามเนี่ยแหละ นอนไปเลย โอเค เราจะเริ่มจากห้องใหญ่ก่อนนะคะ แป้งว่าแป้งคงไม่เล่นจนจบหรอก แต่ว่าเดี๋ยว โอ้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเล่น ก็เลยเล่นนี้ก่อน แทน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  เราต้องพยายามหาพวก เทียนอะ เอาเอ้ย เฮ้ย ทำไมมันมาทางเนี้ย เฮ้ย น่ากลัวมาก ทำไมอะ เหมือนอยู่ในไส้คนนี้เลยอะ เฮ้ย มันตามมา เราต้องค่อยๆถอยหลัง เออ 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 ใช่ไหม เหมือนเป็นความฝันนะ เมื่อกี้ก็ยังเห็นอีผู้หญิงคนเมื่อกี้อยู่ แล้วเราก็ไม่มีเทียน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหน โอเค เดี๋ยวเราเดินลงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้าย เฮ้ย ไอตัวนี้วิ่งตามเราแน่ๆ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นไอ้น้อง พี่ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ไปแบบเงียบๆ ค่อยๆถอยหลังไปนะ สรุปหนีเสือป่าจระเข้ ยังตามมาอยู่ไหมเนี่ย โอเค let's go โอ้โห ต้องการเทียนมากอะ มืดมืด เอ้ย โอ้โห เจอตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย โอเค มีกำลังใจละ ตอนนี้หาแค่บันได อุ้ย What's up yo เทียนกัน โอเค ค่อยๆเดินนะฮะนะ กลัวอีตัวนั้นนั่นแหละ อีตัวที่วิ่งวิ่ง ที่อ้าว มาทีก็ ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังอยู่ โอเค เดี๋ยวเราออกไปทางนี้แล้วก็เลี้ยว เฮ้ย เหมือนเห็นอะไร เงาเงาอะไรสักอย่างเลยอะ หรือว่าหลอน ตอนนี้อยู่คนเดียว หลอนหลอน หาทางออก หาทางออก โอเค เฮ้ย ไปสำรวจห้องนั้นก่อนดิ เผื่อห้องนั้นแม่งมีบันได โอ้โหย เห็น เห็น ชีแรงนะคะ ชีเดิน ใส่ เสื้อขาวเดินล่อนเลย เผื่อมีเทียน เผื่อมีเทียน ขูดเป็นความฝันที่น่ากลัวมากอะ อยากได้ทางออกแล้วอะ เล่นแล้วปวดหัวเลย นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตยังไม่จุดเทียนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆ เราค่อยจุด เออ จุดเลยก็ได้ แม่งมืดว่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. เฮ้ย กระซิบอะไรแถวนี้ โอ้โห แล้วต้องย้อนกลับไปทางเดิม อีฉันมีหน้ามาทางนี้เลย โอเค ย้อนกลับไปทางเดิม สุดเลย โห เป็นทางที่ไกลมาก แต่มีหนังสือแล้วก็โอเคนะ โอเค ไม่มีเทียนให้ข้าพเจ้าเลย สักอัน เพื่อนๆอาจจะแม่งเปิดแผนที่บ่อยจังวะ ก็ถ้า มันไปผิดทางล่ะคะ ได้อะไรอ่ะ การตายเพิ่งจะเริ่มขึ้น เริ่มบ้าอะไรไม่เลิก โอ้โหย ตามปะเนี่ยตัวเนี้ย หันหลังดีกว่าหันหลัง ตามแน่เลย ขึ้นห้องบน ขึ้นห้องบนก่อน อย่ามองในกระจก ไม่มีกระจกสักอัน จะไปมองอะไรล่ะ โอเค ตามหาทางออก ไม่เจอสักที เจอแต่ทางผีบอก อุ้ย อู้ มันเดินผ่านกันไปต่อหน้าต่อตา ขึ้นเลย โอ้โหย โอ้โหยผี โอ้โห สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันก็วิ่งตามเราเนาะ เราค่อยๆถอย ทีละนิด ทีละนิด คือถ้ายังไม่พ้นระยะมันเนี่ย มันก็ยังตามเราอยู่ สรุปข้างหลังแม่งมีอีผู้หญิง ผีสิง ถอยให้ไกลที่สุด ฮะ เจ้ามาถูกทางแล้ว เจ้าหลี ข้ามีนามว่าแม่นางหลี หลีเกี่ยวหวด โอ้ย เดี๋ยวนะ ข้าว่าข้าต้องสำรวจทุกที่ มิฉะนั้นข้าอาจพลาดสิ่งสำคัญ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย คือแต่แป้ง โอ้โห จะวิ่งมาทำไม โอเค เราลองไปตรงกลางดีกว่า อือหือ ตามมาอีกแล้ว หยุดตรงนั้นนะเด็กดี แสดงว่าไอ้ผู้หญิงอะไม่ทำร้ายเราหรอก แต่ว่าแบบ มันมาช่วยเราแน่เลย ดูจากทรงพล็อตเรื่องคล้ายๆหนังฝรั่ง แบบประมาณว่าผีเป็น จริงๆแล้วผีเป็นคนดี โอ้โห อีนี่อีกแล้ว เฮ้ย ลูกมันร้องไห้อ่ะ ให้ตายเหอะโรบิน โอ้โห เดี๋ยวนะ ลูกมันร้องไห้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของด้วย เนี่ยลูกมันร้องไห้อ่ะ บายบายบาย โทษโทษโทษ โทษที่มานะ โอเค ไม่สนใจ ไม่สนใจ ลาก่อน ลาก่อน โอเค โอ้ย ชู เหนื่อย เหนื่อย ชีเหนื่อย ฉันก็เหนื่อย ตรวจสอบความแน่ใจว่าเรามีได้ไปทางเดิม โอ้ย แต่ถ้าเราไม่ไปทางนั้นน่ะ เราก็ไม่เจอหนังสือไง ถูกปะล่ะ ถือว่ามันเป็นทางที่ดีนะครับ เอาแค่บันไดอะตอนเนี้ย โอ้โห อ้า ว้าย โอ้โห มันไม่มีทางออกอะโอ้ยเหนื่อย โอ้ยมันเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อยตอนนี้ อดใจอีกนิดนึงลูก โอ้ย ทั้งผี ผีนู่นผีนี่ผีนั่น ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว รู้สึกกดดัน ประเดี๋ยวนะกดไหลย้อย โอ้ย มันจะจบตรงนี้แหละ อ่ะ ก็ให้มันจบตรงนี้มา คือถ้าจะฆ่าฉันก็ฆ่าให้ตายเสียดีกว่า อย่า ให้เขารู้ โอ้ ใช่ ฉันก็ต้องการนะ ฉันต้องการที่จะไปจากตรงนี้อ่ะ เฮ้ย แล้วเหลือแค่ไม่กี่ห้องเท่านั้นเอง Help me ไม่ช่วยได้ไหม ช่วยตัวเองยังไม่ไหวเลยเนี่ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย จะบ้าตายแล้วเนี่ย จบ part นี้เนี่ยไม่เล่นต่อแล้วนะเกม โอ้โห อีนี่ก็จิตเหลือเกิน วิ่งอยู่นั่นน่ะ พ่อเป็นนักวิ่งกินทาแล้ว กีทาแมน โอ้โหย ชัยโย ชัยโย โย โย ดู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  แล้ววันที่3ก็ผ่านไปแล้วนะ ไงจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วู้